ก็หาเงินให้เมียกินข้าวเนี่ยนะครับ มันกินหลายแฮง เว้าไปมันก็สิบ่ได้ยินดอกครับผมตอนนี้มันเป็นการคิดของผมนะ ผมบ่ได้เว้าออกมา กินเช้า กินแลง กินเช้ากินเที่ยงกินแลง เที่ยงคืนตี 3ตี 4กินอย่างเดียว ออกกำลังกายได้3 มื้อ ขี้คร้าน
ไม่ไม่ไม่2 วัน
อย่าเพิ่งเปิดคุณกินไป
เอ้าผมกำลัง
เอามันก็ฮักเขา แต่ว่าเขามากินหลาย เขาก็ต้องล่ำพี่น้องล่ำเพื่อหาเงิน ที่สิเอาเงินมาเลี้ยง เพื่อมีลูกในอนาคต เขาก็ต้องเลี้ยงลูกปลุกปั้นลูกให้ได้ดีคือเฮา เลี้ยงเมียเลี้ยงลูกเลี้ยงแม่ย่า แต่ว่าก็ดีแน่เมียเป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่เอาใจใส่